ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของ Toyota ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้ได้ยกทัพ รถยนต์ Toyota มามากมายหลายรุ่นพร้อมแคมเปญพิเศษนะครับ ซึ่งวันนี้รถดาวเด่นของเราก็คือ New Toyota Camry คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันในบูธ Toyota จะมีรถอะไรที่น่าสนใจบ้าง บอกได้เลยว่าวันนี้แอบมี GR Corlla มาโชว์อยู่ที่บูธกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีรถรุ่นไหนเด่นๆบ้างไปเลย ตรงหน้าเรานี่ก็คือ Toyota Corolla Altis นะครับ รุ่นใหม่นะครับ หน้าตาสวยสดงาม ถัดไปก็ตัวเป็นตัว Yaris Ativ ตัว Nightshade นะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวเลยมาพร้อมสีใหม่และชุดแต่งนะครับ ถัดไปก็เป็นตัว Yaris Ativ ตัว Modellista นะครับ ก็คือมาพร้อมชุดแต่ง Modellista นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูข้างในนะครับ ฝั่งซ้ายที่เราเห็นนี่ก็คือ Corolla Cross นะครับ มาพร้อมสีเทานมนะครับ ซึ่งดูสปอร์ตมากๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว เอส ยู วี ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ Yaris Cross นะครับ ถัดไปเป็น Toyota Veloz นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งซึ่งน่าสนใจอีกคันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถัดมานี่นะครับเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ อันนี้ยอดฮิตตลอดกาลนะครับ คันนี้เป็นตัว จี อาร์ นะครับ สีแดงสวยสดงดงามรวมไปถึง ตัว แต่งพิเศษนะครับ คันนี้มาพร้อม ชุดแต่งนะครับ ดูที่ดูล้อดูล้อ มาดูล้อนะครับ เนี่ย คันนี้มาพร้อมชุดแต่งนะครับ เป็นล้อเลนโซ่นะครับ มีเบรกให้ด้วยล้อเป็นขนาด นะครับ ล้อเป็นขนาด ยี่สิบ นะครับ ยาง สองหกห้า ห้าสิบ นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ มีการเปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนคาลิปเปอร์เป็นสีแดงใหม่นะครับ สวยมากๆ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Revo GR Sport นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัว Revo ตัว จี อาร์ นะครับ ซึ่งมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ มีการเปลี่ยนล้อนะครับ แล้วก็ใส่บังโคลน แล้วก็ใส่ชุดโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ราวหลังคาแบบนี้เลย ซึ่งดูแบบ เฮ้ย เท่นะ ดูดุดีนะ นะครับ แล้วก็มีปลายท่อเป็นของ จี อาร์ มาให้ด้วยนะครับ โอเค นี่ คันนี้ใส่ชุดแต่ง จี อาร์ เข้าไปแล้ว หน้าตาจะสวยงามแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีพวกตระกูล Prerunner นะครับ Hilux Revo รวมไปถึงตัวนี้ตัวแข่ง นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวแข่ง นะครับ เป็นตัว Hilux Revo ตัวแข่ง นะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว แชมป์นะครับ Toyota แชมป์นะครับ คันนี้ก็จะตกแต่งเป็นรถขายป๊อปคอร์นนะครับ ดู เฮ้ย คือเขามีรูปแบบการตกแต่งมาให้ดูนะครับ คันนี้ขายป๊อปคอร์น ส่วนคันนี้ อ่า คันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็น Hilux Champ แต่งเป็นรถบ้านนะครับ เท่มากๆ มีตัวขนตัวมอเตอร์ไซค์ด้านหลังนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูด้านในดิ มา นี่ โอ้ ข้างในดูหรูหรามากนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ ข้างในตกแต่งแบบนี้นะครับ Hilux Champ ทำหน้าตาแบบนี้ได้ โอเค นี่ ขึ้นมานี่ตกแต่งเป็นบ้านเลยมีทีวีตรงนี้นะ แล้วก็นั่งทำงานตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตู้ไมโครเวฟ ตู้เย็น มีเครื่องปริ้นท์แล้วก็มีการติดตั้งแอร์ แล้วก็ตกแต่งตรงนี้นะครับ หรือจะนั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย โอเคเลย อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการตกแต่ง Toyota Hilux Champ นะครับ นี่มีตัวเครื่องชงกาแฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวมีซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับผม เฮ้ยเท่ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าสินี่ด้านหน้าก็จะมีแต่งตัว work from anywhere ก็คือเอาไว้เป็นแบบเหมือนออฟฟิศเคลื่อนเคลื่อนที่นะ อันนี้ไม่ใช่รถบ้านเป็นแบบรถออฟฟิศเคลื่อนที่นะครับ มีการตกแต่งด้วยสีทอง แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นคันนี้นี่คันนี้ก็แต่งแต่งมาในแนวซิ่งเลย มีการแต่งใส่ roof rack roof rail มีตัวกล่องด้านบนนะครับ ใส่แม็กมาให้นะครับ พร้อมยาง Toyota Open Country นะครับ ตัวหนังสือสีขาวนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเงินเท่นะ ดูดิ ตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้ก็จะขับง่ายหน่อยขับสบายหน่อย แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งด้านหน้ามี rack แล้วก็มีตัวถาดนะครับ มีกล่องใส่ของตัวด้านหลังเนี่ยมีตะข่ายขึงให้ด้วยนะ เวลาเก็บของจะได้ไม่ต้องหล่นนะครับ โอเค นี่และนี่ก็คือตัว Toyota Camry นะครับ ซึ่งมีให้ดูครบทุกรุ่นเลยภายในงานนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ต รุ่นพรีเมียม รุ่น Smart นะครับ มีให้ชมทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคสำหรับ Toyota Camry นะครับ มีทั้งรุ่น Smart รุ่นพรีเมียมนะครับ แล้วก็รุ่น Premium Luxury ให้ชมให้ชมภายในงานนี้นะครับสำหรับรุ่นรุ่น Smart เนี่ยจะราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เลยหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนตัวรุ่นพรีเมียมนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็รุ่นท็อป Premium Luxury นี่อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซึ่งออปชันต่างๆ ก็จะต่างกันไม่ว่าจะเป็นล้อแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ หลังคงหลังคานะครับ แต่เครื่องยนต์เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดสี่สูบนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย สี่ แอมป์อาวร์นะครับ แล้วก็วิ่งให้กำลังไฟสูงสุด ร้อย กิโลวัตต์ พละกำลังแรงม้ารวมเนี่ยจะได้ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ อัตราบริโภคน้ำมัน อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรครับผม นอกจาก All New Camry และรถรุ่นใหม่หลากหลายรุ่นแบบครบทุกไลน์อัพแล้วนะครับ ในครั้งนี้ยังเป็นการเปิดราคา New GR Corlla ครั้งแรกในไทย ซึ่งมีจำนวนจำกัดนะครับ โดย New GR Corlla ที่มาพร้อมพละกำลัง สามร้อย แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยสนนราคาอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ก็บูธ Toyota นะครับ ปีนี้จัดทำภายใต้แกนคอนเซปต์ทุกการขับเคลื่อนเพื่อทุกคนครับ เรานำเสนอวิสัยทัศน์ของบริษัทเราซึ่งอยู่เคียงข้างคนไทย แล้วก็สนับสนุนทุกการใช้ชีวิตของคนไทยครับ ทุกช่วงทุกวัยทุกอาชีพครับ เรามีรถยนต์ทั้งหมด สิบสอง รุ่น ยี่สิบห้า คัน มาจัดแสดงในบูธวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาพร้อมกับแพ็กเกจสินเชื่อการเงินดอกเบี้ยพิเศษนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บริการหลากหลายครบวงจรตั้งแต่ Used Car T Connect ที ซี เอฟ อาร์ Plus Toyota Sure Auction Express เรียกได้ว่า Value Chain ของเราทั้งหมดยกขบวนมาที่นี่ทั้งหมดเลยครับ วันนี้ถ้ามาเนี่ยท่านจะเจอทัพรถยนต์ไฮบริดนะครับ ซึ่งจะมี Camry ใหม่ นะครับ แล้วก็ Altis ใหม่นะครับ ก็เรียนว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ หรือก็ทำให้ท่านสามารถที่ผ่อนเริ่มต้นได้เพียงประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปีนะ และที่สำคัญก็คือถ้าเป็นโซนรถกระบะนะครับ เราก็จะมี Hilux Series เรียกว่ามาครบ มีทั้งวันนี้มีรถป๊อปคอร์นมาโชว์ด้วย Hilux Champ นะครับ แล้วก็มีรถที่เป็น work from anywhere work นะครับ เป็นรถดัดแปลงจาก Hilux Champ แล้วก็ตัว Fortuner น้องใหม่ล่าสุด Fortuner Leader นะครับ ตัวนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถ พี พี วี ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ตัวพระเอกของเรานี่ที่เห็นบนเวทีนะครับ ก็ตัวแรงของเรานะครับ Toyota เอ่อ GR Corlla แล้วก็ GR Yaris นะครับ ตัวนี้ Limited นะครับ ในโลกมีไม่กี่คัน ก็เมืองไทยได้มานิดหน่อยนะครับ ถ้าจะจองต้องรีบจองนะครับ ไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็รีบเข้าไปจองนะครับ มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ยังเหลืออะไรเหลือ A-T นะครับ A-T Nightshade ก็จะเป็นตัว Decorate ดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ลองเรียนเชิญแล้วก็ลองมาดูได้ครับ ก็แน่นอนฮะ ปีนี้แคมเปญต้องเรียกว่าพิเศษสุดน่าจะเคยได้ยินแคมเปญ Carnival นะครับ ว้าว สอง ต่อนะครับ ก็มูลค่าของรางวัลรวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับ ว้าวแรกนี้ก็คือมาถึงมาสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เนี่ย ลุ้นนะฮะรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกรถเสร็จมาลุ้นต่อว่าอาจจะได้ของรางวัลไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง iPhone สิบหก หรือว่า Central Shopping Voucher นะครับ ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลนะครับ เรียกว่าดีล ทุกอย่างโปรโมชั่น แคมเปญแล้วก็ Lucky Draw มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนเชิญทุกท่านให้มาที่งานนะครับ โอกาสสุดท้ายก่อนจะปิดที่ท้ายปีนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่นี่นะครับ เมืองทองธานี Impact Challenger Hall นะครับ จนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาหรือ ไปที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราก็ได้ครับ
และในงานนี้รถทุกรุ่นยังมาพร้อมข้อเสนอพิเศษและแคมเปญส่งท้ายปี Toyota CarNival นะครับ เทศกาลออกรถสุดว้าว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ ณ อาคาร Challenger Hall Impact เมืองทองนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถยนต์ Toyota กันได้ที่บูธ Toyota ในงานนี้กันได้เลยนะครับ